นิ่งอย่างเงี้ยเนี่ย
ผม
อ่า อันนี้ พ่อผมมานะกำลังดูแลแม่นะ
แม่งอแง
เออ เป็นลูกกตัญญู
แม่งอแงแม่งอแงโอ
นะค้รับ
ยเทวดาของลูกเทวดาของลูก
<laughs> เทวดาในบ้านนะพระอรหันต์ในบ้าน
เทวดาของลูก
เนี่ยบรรยากาศที่เนี่ยสวยงามงดงามบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับที่เนี่ย อ่ากำลังนวดให้แม่อยู่นะ
เสียงไม่ซีดี
เออ
ขาเดียวนี่
ขาเดียว
เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศก่อน เนี่ยบรรยากาศสระน้ำเนี่ยสวยงามมากๆเลยที่เนี่ย อันนี้อันนี้ทำคลิปเดียวเลยนะไม่ไม่ต้องตัดต่อนะจะอัปโหลดเข้าไปเลยไว้เป็นทำเป็นคลิปแรกของ YouTube ของอาจารย์พรหมมาเลยนะ เป็นคลิปแรก เนี่ยถ่ายภายในสวนก่อน บรรยากาศภายในสวนเนี่ยสวยงามร่มรื่น
ร่างกันใส่
เอ่อ
รองเท้าก็ไม่ใส่ ใส่รองเท้าไปถ่ายเดินเล่น ลุกได้
เจ้าทางนี่
เออ ขาทั้งสองขาแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไปบนบ้านแล้วก็อีกขาหนึ่งเรียกขึ้นเรียก